แต่ปลูกมาเพิ่งเป็นดอกครั้งเดียวสอง
ปลูกมา20 ปีเพิ่งเห็นดอกครั้งเดียว
ไม่ใช่20 ปีเกือบจะ30 ปีด้วยซ้ำไป
อ๋อปลูกมา30 ปี แต่เพิ่งเห็นดอกแค่ครั้งเดียวเหรอคะ
ใช่
ดอกสีขาวเหรอคะ
สีขาวครั้งเดียวหรือสองครั้งนี่แหละ นี่มาเขากำลังจะเริ่มงามนี่แหละพี่สาวเลยว่าแบ่งก็เลยว่าเดี๋ยวจะแบ่งอยู่ขอให้มันให้เขาแข็งแรงกว่านี้สักหน่อยก่อนก็จะแบ่งออก้
โอ
อีกอย่างว่าสถานที่เรามันน้อยเราก็ไม่อยากจะเอาออก
ค่ะปลูกมา30 ปี จะได้ประมาณนี้เนาะ
ใช่
โอ้โตช้าเหมือนกันนะคะ
กับ ครับ
โตช้าเหมือนกันเนาะ
ที่จริงมันงามด้วยแต่ว่า มันยังไงก็ไม่รู้ที่จริงถ้าเราทำดีๆมันเขาก็ต้นใหญ่ต้นสูงอยู่แต่พอดีอาจจะ สถานที่อะไรมันเขากำลังเริ่มงาม
อืม แต่ว่าใบสวยอะ
จ้ะ
ใบสวย ดอกสีขาวนะคะ
จ้ะดอกสีขาวขาวล้วนเลยค่ะ
ขาวล้วนปลูกมามากกว่า30 ปี อืม สวยดี ไม่มา
จ้า
อืมกวักไม่แน่ใจว่ากวักอะไรใช่ไหมคะแต่เป็นชื่อกวักนี้ใช่ไหมคะ
จ้า ใช่บอกมหาโชคก็บอกอะไรนี่แหละพี่สาวบอกอยู่เอามาจากว่าเอ็ดอาทิตย์ที่แล้วพี่สาวก็มาบอกชื่ออยู่ก็ จำไม่ค่อยได้
อ๋อ พี่สาวเอามาให้
จ้า
ไม่ได้ซื้อมาเนาะ
แกซื้อมานั่นแหละแกก็เลยแบ่งเอามาให้
อ๋อ
แกซื้อมาปลูกให้แกมันเยอะแกก็เลยแบ่งเอามาให้แต่ของแกก็ไม่มีแล้วมันตายแล้วแกบอก
อ๋อ20 กว่าปีแล้ว
จ้า
โอ้ดูแลดีเนาะ ขอบคุณค่ะ เห็นสวย
ที่ร้านขายเขามีขายไหมคะ
หนูไม่มั่นใจนะ
ใช่ไหมคะ
เพราะก่อนหน้านี้ก็ไปดูตามร้านก็หาไม่เจอค่ะสำหรับว่านมหาโชคนะคะ ส่วนใหญ่จะมีว่านมหาลาภที่เขาจำหน่ายค่ะ มาเจอฝาแฝด
ดูสิ
<laughs> ทำไมใส่เหมือนกันใช่ไหมคะสงสัยใช่ไหมคะหนูก็เพิ่งสังเกต
นะ
อันนี้ได้มาจากไหนเอ่ย
โอ้อันนี้เพื่อนลูกสาวเขาเป็นคนจีนเขาซื้อมาฝากจากเมืองจีน
อ๋อมาฝากเมืองจีนด้วยใส่เหมือนกันเลย
แต่อันนี้บูชามาจากวัด พระธาตุพนม
อ๋อ
แล้วใส่นิ้วด้วยกันด้วย
เลยเหมือนกันใช่ไหม
แต่ว่ามือแก่กว่าเพราะอาบน้ำร้อนจนมือเหี่ยวแล้วหนาวมาก
อ๋ออันนี้คุณพ่อที่กรุงเทพให้มาค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยดีจังเลยไม่ใช่ดวงจะมาเจอกันหรือมาถามกันนี่
ถามกันดี
ทำงานสอนอยู่ศรีสวัสดิ์เหรอคะหรือสอนอยู่ไหนคะหรือทำใช่ไหมคะ
ไม่หนูมาเจอต้นนี้แหละหนูผ่านมาหลายวันแล้วนะหนูก็ เอ๊ะอยากจะแวะถาม
ก็ตกใจเลยเห็นใส่เหมือนกันนิ้วเดียวกันแต่คนละข้างเฉยๆ
ชื่ออะไร <laughs>
คล้ายๆกันด้วย
มาเจอฝาแฝด
ดูสิ
<laughs> ทำไมใส่เหมือนกันใช่ไหมคะสงสัยใช่ไหมคะหนูก็เพิ่งสังเกต
นะ
วันนี้นะคะกิกกี้ก็มา เจอไม้มงคลในชุมชน ในจังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่ง เป็นว่านมหาโชคค่ะ ต้นนี้กระถางนี้นะคะกิกกี้ก็ลืมถามว่าพี่เขาชื่ออะไรคะทุกคนเขาปลูกไว้หน้าร้านนะคะ ซึ่งเป็นร้านตัดผมกิกกี้ก็มาเจอต้นนี้ก็รู้สึกสะดุดตาสะดุดใจค่ะ เลยแวะมาถามนะคะว่าปลูกมานานแค่ไหน ซึ่งข้อมูลที่ได้ก็คือปลูกมามากกว่า 30 ปีค่ะทุกคน และหลังจากที่ กิกกี้ได้ข้อมูลนะคะกิกกี้ก็รู้สึกแบบว่าพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับว่านชนิดนี้นะคะ ก่อนหน้านี้กิกกี้ก็กำลังศึกษานะคะว่า ว่านที่มีลักษณะใบคล้ายๆกันเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ชนิดนะคะ ซึ่งตอนนี้กิกกี้ก็พยายามเช็คว่าในชุมชนในหมู่บ้านที่คนโบราณนะคะ ที่เขานิยมปลูกกันเนี่ยเขาปลูกว่านชนิดไหนนะคะ ซึ่งข้อมูลที่กิกกี้ได้กิกกี้ก็จะเก็บข้อมูลเพื่อ เก็บไว้นะคะ เอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้ศึกษานะคะ จะได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับว่านในชุมชนค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กิกกี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ลาทุกคนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ